โอ้ยเฒ่า เฒ่า
อืม
ยายหนึ่งเล่าเลยว่าอัน ผู้ใดอันอยากได้กาแฟไปนอนนำเลาว่าซั่นกับโอวัลตินว่าซั่น
อือ
ข่อยสิไปได้จั่งใดยายซั่นดอก เจ้าจะมาหาเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อข่อยมีลูกมีเมียเด้ซั่นดอก
ติว่ามันเจ้าสิมาวางซั่น
ข่อยเว้านั่นน่ะ เออจั่งใดยังมาหาชวนข่อยวันนี้แหม
เออ เจ้าจะไปอีกเด้อเขาเจ้าว่าแม่ใหญ่นั่น เลาพ้อผู้ชายบ่ได้เด้ เลาจ้างเลาเอิ้นไปโลดเด้
เออจั่งใดยังว่าสิให้อันซื้อกาแฟให้ข่อยวันนี้แหม
บ่ให้มาม่า ก็ให้กาแฟบ่ให้กาแฟก็ให้มาม่าเด้ยายนั่นเขาเจ้าว่า
ให้ฮอดโอวัลตินแหมยายนั่นแหมเออ ข่อยเลยว่าเอ้ยอย่ามาเว้ากับข่อยยายเอ้ย ผู้ใดสิไปแม่นบ่เฒ่า
เออ
เอ้ยจ้างข่อยก็บ่ไปเด้
เอา หยังซั่นน่ะอยู่มือเจ้านั่นกาแฟตัวนั้น
เอา <laughs> กาแฟติเฒ่า